ถ่ายทอดสด เดี๋ยวนะป๊าบ อ่ะมาจับไว้หน่อย ดู Facebook จารย์น็อตดิมีมา ครับสวัสดีทุกคนนะครับพอดีเมื่อกี้มีนักข่าวถามมาเยอะนะฮะ พอดีอยู่กับลูกศิษย์ปอเอก มีนักข่าวถามมาเยอะว่าน้ำที่ เอามาตรวจนะครับอาจารย์น็อตได้มาจากหมอปลานะครับกับ นักข่าวช่อง3นะครับก็คือน้องอาร์มอดีตนักข่าวช่อง8นะครับก็ส่งน้ำมาวิเคราะห์ที่ห้องแลบตัวอย่างน้ำเอามาดิโอเคนะฮะ ลักษณะน้ำเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือน้ำที่ได้จากหมอปลาเมื่อกี้หมอปลาก็โทรมานะครับ ก็เป็นตัวอย่างน้ำที่เรามาวิเคราะห์ถ้าดูประสบการณ์การตรวจน้ำเนี่ยถ้าใครจำเคส น้ำที่ นนทบุรีนะฮะที่เขาโดนวางยาเนี่ยนะครับจะจำได้ว่าอาจารย์น็อตเคยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับตัวเดียวกันนี่แหละในการตรวจนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราเจอไซลาซีนที่เจอในน้ำก็คือยาสลบช้าง นะครับซึ่งหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็โชคร้ายมากก็โดนกล่าวหาว่า แกล้งหรืออะไรเงี้ย นะฮะแล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลรามานะครับ มหิดลนะครับก็ปรากฏว่าคุณหมอก็เจาะเลือดไปตรวจนะผลตรวจไซลาซีนเนี่ยก็คือยาสลบช้างตอนนั้นมีการใส่เข้าไป นะครับคล้ายๆเคสนี้เลยนะฮะแต่เคสนั้นเนี่ยคุณหมอตรวจเลือดซ้ำแล้วก็เจอ ไซลาซีนในเลือดด้วยก็ตรงกันก็คือผลแลบตรงกันด้วยเครื่องมือชนิดเดียวกันนะครับเครื่องตัวนี้เขาเรียกว่า เครื่องGCMS นะครับก็คือ Gas Chromatography Mass Spectrometer ตอนนี้ลูกศิษย์ให้ดูลูกศิษย์ <laughs> ลูกศิษย์เป็นคนวิเคราะห์นะครับตอนนี้วิเคราะห์เสร็จแล้ว ก็คล้ายๆกันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูผลนิดนึงน้องอัน ซูมมาใกล้ๆปกติแล้วเนี่ยน้ำนะครับปกติน้ำปกติมันจะ นิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับนิ่งๆนะครับเนี่ยก็คือมันจะต้องไม่มีอะไรนะครับมันจะต้องไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่า มันมีสารปนเปื้อนเข้ามาตัวหนึ่งนะซึ่งเด็กเขาตรวจซ้ำก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะเราเห็นตัวนี้ไหมฮะ นี่นักข่าวสามารถที่จะ capture ไปใช้ได้เลยนะครับก็คือเราเจอสารตัวเนี้ย นะครับเนี่ยตัวนี้ นะฮะ เนี่ยเราเจอตัวเดียวโดดๆเลยนะครับที่อยู่ในน้ำขวดนี้นะครับ ในน้ำขวดนี้นี่น้ำขวดนี้นะ เราเจอตัวนี้โดดๆเลยนะฮะทีนี้พอเด็กวิเคราะห์ อุ้มคลิกขวาป่ะคลิกขวาป่ะ เดี๋ยวมันคลิกนะ มันคลิกขวาป่ะคลิกขวาดิฮะ search ป่ะอ่ะโอเคแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวจะ search ให้ดูนะฮะ โอเค ให้ดูเห็นเลยนะครับว่าผลวิเคราะห์น้ำที่หมอปลาเอามาให้นี่คืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะฮะกำลัง search อยู่ เดี๋ยวเปิดตัวนั้นขึ้นมาดิตัวอนุพันธ์ฟีนอล โอเคมาแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงนะครับ เราเจอตัวนี้นะครับเราเจอตัวนี้นี่เลยนะฮะนี่คือผลการวิเคราะห์ที่เราเจอนะครับ นี่คือสารที่เราเจอในน้ำขวดนี้นะครับ เราเจอในน้ำขวดนี้ก็คือ อนุพันธ์ของฟีนอลตัวนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ matching สูงมากอ่านชื่อมันเต็มๆนะครับ ก็คือ2 2 2 ไดเมทิล ตัวนี้นะฮะ นี่22 เมทิลบิสนะครับเป็นฟีนอลเป็นอนุพันธ์ของฟีนอลนะครับตัวนี้นะ นี่ นะครับ ตรงกันเป๊ะเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยปกติมันเราจะเจออยู่ในกาวนะฮะในกาวในพลาสติกในโพลิเมอร์อะไรพวกนี้เป็นสาร ที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับซึ่งมันหลุดไปในน้ำดื่ม ขวดนี้ได้ยังไงก็ยังงงเนี่ยขวดนี้ โอเคนะเนี่ยเราเจอตัวเนี้ยตัวเดียวเลยโดดๆเลย อันนี้ก็คือน้ำที่คุณหมอปลา ดื่มไปนะฮะ แล้วเราก็เจอตัวเนี้ยจากผลการวิเคราะห์ด้วยเครื่อง นะครับด้วยเครื่องตัวนี้ GCMS นะครับ เนี่ยเราเจอตัวนี้เลย ทีนี้ถ้าดูตัวนี้ใน MSDS นะครับก็จัดอยู่ในกลุ่มที่ น่าเป็นห่วงนะฮะก็คือ เป็นสารที่อยู่ในอุตสาหกรรมพลาสติกโพลิเมอร์อยู่ในกาวอยู่ในอะไรพวกนี้นะครับก็ ไม่เป็นมิตรต่อ มนุษย์นะฮะ ไปตรงนี้โอเคเดี๋ยวรายงานต่อเอามาดูเลย เมื่อกี้ไฟล์ที่เราส่งมา โอเคฮะแล้วอันนี้ลูกศิษย์เตรียมข้อมูลให้นะครับตัวนี้นะตัวนี้โอเคขยับเข้ามาใกล้ๆครับ โอเคก็อาจารย์น็อตเรียกมันสั้นๆว่าอนุพันธ์ของฟีนอลนะครับ ฟีนอล22เมทิลีนบิสนะครับ611ไดเมทิลเอทิล4เมทิลนะครับ หรือพูดสั้นๆว่าก็คืออนุพันธ์ของฟีนอลแต่ไม่ใช่ฟีนอลธรรมดานะครับเป็นฟีนอลที่ อยู่ใน กาวนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Human Health นะครับอยู่ใน tier 2เดี๋ยวเปิดไฟล์นี้ให้ครูหน่อยดิ เปิดออกไหม เครื่องที่ใช้ก็คือ GCMS เราใช้ของ Agilent นะครับ Agilent Technology ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรา ใช้วิเคราะห์ในหลายๆ ครั้งนะครับแล้วก็มีของ Shimadzu นะครับเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นด้วยขยับกล้องขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังนิดนึง ว่าตัวนี้เป็นยังไงโอเคอันนี้ก็ ข้อมูลนะครับของอนุพันธ์ฟีนอลตัวนี้นะครับ เขาใช้คำว่า acute toxic นะฮะก็ฉับพลันนะฮะ ค่อนข้างจะมีพิษฉับพลันนะครับแล้วก็มีความเป็นพิษ ต่อสัตว์แล้วก็ต่อมนุษย์นะฮะนี่ นะ LD50 เขาบอกว่าถ้าเกิน 5,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อน้ำหนักเนี่ยก็ถึงแก่ชีวิตได้นะครับ โอเค อันตรายนะเจอในไหนในไหนบ้างนะฮะสารตัวนี้ เขาบอกว่าเขาเจอใน adhesive ก็คือในกาวนะครับ ในกาวแล้วก็ใน rubber ยางนะฮะเป็นสารเติมแต่งในยางเพราะฉะนั้นจะสงสันนิษฐานว่าเอ๊ะมาจากไส้กรองหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะมันออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็น binder ในโพลิเมอร์คือเป็นส่วนผสมในพลาสติกโพลิเมอร์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีนักข่าวหลายช่องเนี่ยก็เดินทางไปที่เกิดเหตุแล้วนะฮะอาจารย์อ๊อดขอมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือขอไส้กรองน้ำนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ยโดดๆเลยตัวนี้โดดๆเลยอ่ะมาซ้ำอีกรอบหนึ่งมาดูนะครับผลวิเคราะห์ตัวนี้อ่ะอ้อมมาทางนี้น้องอันอ้อมมาทางนี้มาดูจอ นะครับ เจออะไรบ้างอ้าวผลวิเคราะห์น้ำของหมอปลานะครับหมอปลานะ เดี๋ยวจะมาปิดจอนี้ก่อนที่เรา search เนี่ยเจอตัวเดียวโดดๆเลย เนี่ยปกติน้ำต้องไม่มีอะไรนะฮะดูนะฮะมันต้องนิ่งอย่างเงี้ยปื๊ดนะฮะ ปรากฏว่าเจอตัวนี้เพี้ยงขึ้นมาเลยนะเจอตัวเดียวเลยครับในน้ำตัวเนี้ยคือน้ำตัวเนี้ยเกือบสะอาด แต่ไม่สะอาดเพราะว่ามีตัวนี้อยู่ นะแล้วเราพอเราค้นตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราค้นตัวเนี้ยนะครับค้นสารตัวนี้เราก็เจอกับไอสารอนุพันธ์ของฟีนอลตัวเมื่อกี้แหละนะครับที่ เราให้ดูนะครับอ่ะโอเค ก็จบการรายงานนะครับนักข่าวช่องไหนจะเอาไปใช้ก็ตัดคลิปนี้ไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไฟล์ต่างๆเดี๋ยวจะทยอยลงในคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ